สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะอาจจะมีหลายคำถามว่าจะทำยังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอดทนต่อไหมหรือพอแค่นี้ดีกว่านะคะอยากได้ guideline นะคะอยากได้พลังงานนำทางนะคะตอนนี้เรามาดูนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปพี่เมย์นะคะแล้วอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะหาหนทางทำยังไงดีนะคะว่ามันเป็นยังไงมันจะใกล้จบหรือยัง toxic นี้นะคะมันจะชัดเจนหรือยังความสัมพันธ์นี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณนะคะไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไรพลังงานคุณดวงชะตาคุณโชคชะตาคุณนะคะสามารถหลุดพ้นเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีรักที่ดีได้หรือไม่แล้วไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไรกับพลังงานของคุณนะคะตอนนี้คุณมีพลังงานอย่างไรแล้วทำอย่างไรถึงจะได้เจอพบเจอรักที่ดีรักจากคนรักที่ดีนะคะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะไพ่ทาโรต์ขา คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะที่ไม่ชัดเจนหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะตอนนี้นะคะกับ FC พี่เมย์คนที่ดูคลิปนี้อยู่เลยนะคะถ้าเขาเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะพลังงานของเขาเป็นแบบนี้ไพ่จะแนะนำให้เขาทำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้เปลี่ยนแปลงนะคะให้ทำ สิ่งใหม่ๆให้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าทำอะไรในแบบเดิมๆนะคะให้คิดและแก้ไขในเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งเดิมๆที่คุณพบเจอหรือคุณทำอยู่นะคะชีวิตใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆแบบนี้ก็จะเจอแต่เรื่องเดิมๆแบบนี้เพราะฉะนั้นลองคิดเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆในตัวของคุณเองนะคะความคิดคุณเปลี่ยนชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนพลังงานคุณก็จะเปลี่ยนแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีนะคะเพราะว่าความคิดคือต้นเหตุแห่งการกระทำและเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดเหตุแห่งการกระทำของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามความคิดของคุณแล้วเหตุการณ์ในชีวิตของคุณเรื่องราวเดิมๆมันจะเปลี่ยนไปนะคะมันจะไม่เกิดเรื่องราวเดิมๆมันจะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ให้คำแนะนำว่าคุณอาจจะเดินทางหรือไปอยู่ในสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมใหม่ๆในสิ่งที่ทำให้คุณ มีพลังงานดีๆทำให้คุณมีรอยยิ้มทำให้คุณสุขใจทำให้เกิดออร่าความรักแก่ตนเองทำให้เกิดความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจแล้วให้นั่งคิดพิจารณากับตัวเองว่าสิ่งใหม่เหล่านั้นที่คุณอยากจะพบเจออยากจะมีความสุขกับสิ่งใหม่คือสิ่งไหนที่คุณต้องการสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นให้คุณ create ตัวเองนะคะ create สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมีไอเดียเรื่องราวใหม่ๆที่จะใช้ชีวิตของคุณแล้วมันเป็นหนทางที่คุณต้องการให้คิดและจินตนาการและเริ่มต้นเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เมื่อใดที่คุณเปลี่ยนนะคะอย่างเช่นถ้าเส้นทางเดินนะคะที่เดินในทางเดิมๆคุณก็จะเจอกับเรื่องเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆเช่นเราไปทางนี้พี่เมย์จะยกตัวอย่างแบบนี้เราเดินทางไปทางนี้ทุกวันเลยไปที่ทำงานก่อนจะถึงที่ทำงานคุณก็จะรู้ว่าจะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้เจออันนั้นเจออันนี้ร้านนี้ร้านโน้นร้านนั้นเจอกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้แต่ถ้าเราเปลี่ยนทิศทางในจุดเป้าหมายเดียวกันเราก็จะเจอสิ่งใหม่นะคะ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้พบเห็นสิ่งใหม่ๆจากสิ่งเดิมๆมันก็จะทำให้ความรู้สึกเราเปลี่ยนไปตื่นเต้นมากขึ้นว่าจะเจออะไรอย่างไรสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะอันนี้คือยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้ FC ฟังแต่ไพ่ขึ้นมาเพื่อแนะนำคุณว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่จงคิดและทำในสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนเส้นทางเดินของคุณในแบบใหม่ๆแล้วคุณจะมีผลลัพธ์ใหม่แสงสว่างแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในตัวตนของคุณให้เดินทางนั่นคือสิ่งที่ไพ่ให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะถ้าเราคิดอะไรทำอะไรในแบบเดิมๆมันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแบบเดิมๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยน ความคิดชีวิตจะเปลี่ยนเรื่องราวใหม่ๆก็จะเปลี่ยนเข้ามาในชีวิตคุณมาดูอีกนะคะว่าไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไรพลังงานของคุณนะคะตอนนี้เป็นอย่างไรมันเกิดการพังทลายในอารมณ์มันเกิดความเศร้าโศกเสียใจมันรู้สึกว่าพังทลายมันรู้สึกว่าพลังงานของคุณมันไม่มีพลังงานที่จะเดินต่อมันไม่มีพลังงานที่จะทำอะไรไพ่ขึ้นมาแนะนำว่าพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ต้องการให้คุณเปลี่ยนอย่างที่ไพ่บอกแนะนำเลยว่าอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณโศกเศร้าเสียใจหรือทำให้คุณพังทลายในอารมณ์อย่ายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล เกิดขึ้นมานะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมามีระยะเวลาสิ้นสุด แล้วมันก็จะผ่านพ้นไป เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้ว เรามาดูว่าเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราจะต้องเป็นอยู่ดำรงอยู่คงอยู่ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าปัจจุบันนี้นะคุณเริ่มต้นในจุดที่ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดอนาคตของคุณย่อมดีแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนนะคะ อย่ายึดติด อย่าคิดกับเรื่องที่มันพังทลาย หรืออย่ายึดติดคิดกับเรื่องที่ทำให้คุณโศกเศร้า เพราะว่าเรื่องที่ทำให้คุณโศกเศร้ามันไม่ได้อยู่กับคุณ ในปัจจุบัน ในทุกครั้ง คือมันจะเพิ่มพูนนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเจออยู่กับมันแบบนั้น เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก เป็นทุกวินาทีที่คุณหายใจ ที่คุณยังนั่งอยู่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่คุณพังทลายล้มละลายทางอารมณ์ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเศร้าโศกเสียใจ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จบลง แต่คุณเป็นคนที่ยึดติดกับความโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์เหล่านั้น ยังยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เอาเข้ามาใส่ไว้ในจิตใจตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ นั่นคือไพ่ใบนี้บอกว่าขอให้ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือพังทลายในอารมณ์ไม่ว่าความโศกเศร้าใดๆก็แล้วแต่ปล่อยวางมันไปอย่าถือไว้นะคะ เหมือนกับคุณกำก้อนหิน ก้อนหินกำไว้ในมือถือไว้ในมือมันก็หนัก ยิ่งกำไว้แน่นยิ่งยึดไว้แน่นออกแรงยึดแน่นเท่าไหร่คุณก็จะบาดเจ็บเท่านั้นแต่ถ้าคุณปล่อยได้มันจะโล่งมันจะเบาแล้วคุณก็จะไม่เจ็บมือนี่คือไพ่ใบนี้มาบอกว่าอย่ายึดติดกับสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดเสียใจเพราะว่าคุณไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าคุณปล่อยวางแล้วปล่อยให้มันเป็นไปแล้วคุณอยู่กับปัจจุบันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมตัวเองเปลี่ยนความคิดตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากสิ่งไหนที่ทำให้ตัวเองมีความสุขฉลาดที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่าเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาจะทำให้ เขาเรียกว่าคนอื่นไม่สามารถจะทำอะไรตอบสนองอย่างที่ใจเราต้องการได้และเราไม่สามารถที่จะกำหนดให้คนอื่นทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแบบที่ใจเราต้องการเพราะเขาไม่ใช่เรา เราเท่านั้นเป็นคนที่สามารถที่จะทำได้อย่างที่ใจเราต้องการเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเป็นคนที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนตัวเองคือคุณอยากจะหยิบจับหรือมีความสุขได้ด้วยตัวเองหรือจับกำไว้เฉพาะความสุขยิ่งกำยิ่งมีความสุขหรือคุณจะกำความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจให้ตัวเองมีความทุกข์อยู่แบบนั้นเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านั้นถ้ามันเกิดขึ้นคือมันจบลงแล้วมันจบตรง ตอนนั้นวินาทีนั้นแต่เราไปจับเอาเหตุการณ์เหล่านั้นมาหวนคิดแล้วก็เจ็บปวดเสียใจอยู่แบบนั้น เพราะคุณไม่ปล่อยวางมันไป เพราะคุณยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลและจบลงด้วยเหตุและผล ฉะนั้นนะคะหันกลับมารักตัวเอง พลังงานของคุณไพ่แนะนำบอกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ พัฒนาตัวเองในแบบใหม่ๆค่ะ